กองทัพบกอัปเดตความป่าเถื่อนของกัมพูชาทำคนไทยเสียชีวิต เก้า ราย มีเด็ก แปด ขวบด้วย ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบัญชาการกองทัพบก พันเอกฤทธิ์ฉาสุขสุวานนท์ รองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่า จากสถานการณ์การปะทะพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา อันสืบเนื่องมาจากฝ่ายกัมพูชา เปิดฉากยิงเข้าใส่ฐานทหารไทย ที่ปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบแปด ปัจจุบันกองทัพบกได้รับรายงานเบื้องต้นจากส่วนราชการในพื้นที่ว่า มีพื้นที่พลเรือนตกเป็นเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชา จนทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย รวมถึงมีประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังนี้ หนึ่ง พื้นที่บริเวณปั๊มปตท บ้านผือ ตำบลหนองย่าลาด อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต หก ราย บาดเจ็บ สิบ ราย สอง พื้นที่บ้านโจรก ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต สอง ราย หนึ่ง รายเป็นเด็กชายอายุ แปด ปี และได้รับบาดเจ็บ สอง ราย ส่งต่อรอพอกาบเชิง สาม พื้นที่บ้านกุดเชียงมุน บ้านจันลา บ้านโพนทอง ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เสียชีวิต หนึ่ง ราย บาดเจ็บ หนึ่ง ราย สี่ พื้นที่บ้านขี้เหล็ก ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ส่งผลให้บ้านเรือน และสัตว์เลี้ยงทางเกษตรได้รับความเสียหาย ห้า พื้นที่หมู่ สิบหก ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ พบผู้บาดเจ็บ หนึ่ง ราย หก พื้นที่บ้านหนองแรก ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย เจ็ด พื้นที่บ้านนายบุญล่วม ทองวิเศษ หมู่ เก้า ตำบลโดมประดิษฐ์ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย ทั้งนี้กองทัพบกขอประณามการกระทำอันรุนแรงต่อเป้าหมายพลเรือนของฝ่ายกัมพูชา และพร้อมดำเนินการทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยและประชาชนจากการกระทำอันผิดหลักมนุษยธรรมดังกล่าวอย่างถึงที่สุด